การโกหกด้วยความจําเป็นเป็นกรรมไหมเป็นนะดังนั้นเป็นหมดนายโยมนะเราจับก้อนเหล็กแดงเนี่ยบอกไม่ร้อนได้ไหมไม่ร้อนหรอกจับ่ยมันเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้โยมจับก้อนน้ําแข็งมันจะร้อนได้ไงม,มันต้องเย็นนะพระเจ้าบอกว่าผู้ใดมีกายกรรมคดวจีกรรมคดมโนกรรมคดอุป,ปบัติการเข้าถึงพบของเขาก็จะคดไปด้วยจะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานประเภทงูตะขาบแมลงป่องแมวหนูนกเขา ที่เป็นสัตว์ที่มีสัญชาติกระเสือกกระสนนะเนี่ยคือความเป็นสัพพัญญูของผู้เจ้าที่เห็นหมดแจกแจงไว้ให้ดังนั้นเราต้องเลือกทํากันเองไงนะมันจําเป็นถึงขนาดที่เรายอมไปนรกเพราะสิ่งนั้นเหรอไม่คุ้มกันนะต้องหาวิธีหาวิธีหลีกเลี่ยงการพูดนะหลีกเลี้ยวลดหย่อนผู้เจ้าให้ใช้ปัญญาก่อนนะให้ใช้ปัญญาหลีกเลี้ยวลดหย่อนได้ เหมือนกับสัตตบุรุษเนี่ยคนดีจะไม่พูดความไม่ดีของคนอื่นถ้าไม่ถูกใครถามถ้าถูกใครถามก็จะพยายามหลีกเลี้ยวลดหย่อนไม่กล่าวความไม่ดีของผู้อื่นโดยละเอียดให้รู้เถอว่าคนคนนี้เป็นสัตตบุรุษคนดีเห็นนะแต่ความไม่ดีของตนเองเนี่ยไม่ถูกใครถามก็เปิดเผยถ้าถูกถามเนี่ยเปิดเผยเยอะๆความไม่ดีตัวเองความดีของตนเองอย่าเปิดเผยถ้าไม่ถูกใครถาม ถ้าถูกถามพยายามหลีกเลี้ยวลดหย่อนยากล่าวความดีของตนเองโดยละเอียดนะเก็บไว้บ้างให้คนอื่นเข้าไปพูดนะแต่ความดีของผู้อื่นเนี่ยพูดไปได้เลยแม้ไม่ถูกใครถามแต่ถ้าเขาถามความดีคนอื่นบอกให้หมดนะไม่ต้องไปลดทอนไว้ไม่ะเดี๋ยวไอ้นี่มันแซงหน้าเรานะีกดความดีมันไว้ก่อนไม่มีบอกเถิดนะให้ทราบถือว่าคนคนนี้เป็นสับตรบุรุษคนดีเข้าใจไหม ก็เป็นวจีกรรมคดเหมือนกันแต่ผลนั้นต่างกันไงผลของการที่ยมโกหกแล้วไม่กระทบคนอื่นเนี่ยใช่ไหมอักุศลก็เกิดขึ้นน้อยกว่าถ้ามันกระทบมากอากุศลก็เกิดมากแต่ผลจากตัวเองเนี่ยก็คือวจีกรรมคดใช่ไหมไม่ไม่รู้ได้กล่าวว่ารู้ไม่เห็นได้กล่าวว่าเห็นได้พูดพร้อยๆเป็นเท็จเปล่าๆนี่ลักษณะของการโกหกนะนั่นเราต้องฝึก ฝึกแล้วเราจะรู้จักวิธีการใช้คำพูดที่ไม่โกหกด้วยและไม่เกิดการกระทบกระตั้งด้วยนะไม่งั้นปัญญามันจะไม่เกิดเนี่ยถ้ายมคิดว่าชีวิตนี้อยู่ได้ด้วยการโกหกเท่านั้นเนี่ยโอ้โหแย่เลยจบเลยยมจะหาความจริงใจจากใครไม่ได้ในโลกนี้ทุกคนถ้าโกหกเป็นพื้นฐานกลายเป็นต้องอยู่ด้วยความหวาดระแวงกันนะให้คนนี้คุยกันแล้วมันจะโกหกเราหรือเปล่าทําธุรกิจกันแล้วมันจะโกหกเราหรือเปล่าเนี่ย นะมันนัาจะจ่ายเงินมันจะจ่ายเงินเราวันนี้ไหมเนี่ยใช่ไหมโยมจะระแวงเะทํยทำอะไรเดือดร้อนไปหมดเลยนะเช่นได้โยมได้โสดาบันแค่สินห้าบริบูรณ์พุทธชนเราคดคารวะเนี่ยเป็นโสดาบันได้ขอให้มีสินห้าบริบูรณ์นะและมั่นคงในพระรัตนตรัยเป็นโสดาบันแล้วดังนั้นโยมจะวัด ว่าใครเป็นโสดาบันยมเอาตัวนี้ไปอ่านก่อนห้นาสิบสี่เนยยะที่พระเจ้าจัดไว้ไม่เคยบอกว่ามีครอบครัวไม่ได้มีได้นะนางวิสาขาเป็นโสดาบันมีลูกเต็มเลยยังเป็นโสดาบันไม่ได้บวชด,ด้วยเห็นไหมอยู่ที่ตัวคุณธรรมคุณธรรมเพียงพอไหมละ่ะยังบูชาไฟบูชาดวงจนันดวงอาทิตย์ดูหมอดูเลิกดูยามใครสะกิดไปดูหมอฉันก็ไปเนี่ยปุพันตานุทิฏฐิอพรันตานุทิฏฐิความเห็นตาลบขันเบื้องตน้นเบื้องปลายยังยาก ยังอยากรู้อยู่เห็นนะโซดาบันเลิกอยากแล้วตรงนี้นะอดีตที่ผ่านมาก็ตามอนาคตที่จะเกิดขึ้นก็ตามก็ล้วนแต่ขันห้าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปขันห้าอันเป็นปัจจุบันก็กำลังถ่ายถอนความยึดมั่นอยู่จะไปสนใจอะไรกับขันห้าที่ล่วงไปแล้วและที่ยังมาไม่ถึงโซดาบันจะจืดกับเรื่องพวกนี้หมดเลยเห็นนะเนี่ยโยมอ่านดูนี่มีข้อมูลหมดเลยนะเห็นนะโสดาบัน ดังนั้นเวลาเราประเมินเนี่ยอย่าเพิ่งคิดเองไงต้องกลับไปดูคําพระาศาสดา,สาศาสดาบอกละเอียดมากแต่ก่อนเราเคยคิดว่าผู้เจ้าคงจะบอกหลักการคร่าวๆหลวมๆไว้แต่โอ้โหผู้เจ้าลงละเอียดหมดยิบเลยนะทุกเรื่องมีคําตอบหมดความเห็นของมนุษย์ทั้งโลกเนี่ยผู้เจ้าตอบไปหมดแล้วมนุษย์ทั้งโลกเนี่ยผู้เจ้าบอกคิดไม่เกินหกสิบสองแบบบัญญัติทิฏฐิหกสิบสองมนุษย์ทั้งโลกคิดไม่เกินนี้ ดังนั้นผู้เจ้าตอบปัญหาของคนทั้งโลกไว้หมดแล้วใครจะไปคิดแปลกแบบไหนก็ตามจะวนอยู่ในทิฏฐิ62ทั้งสิ้นนะการถือสินห้าอย่างมั่นคงแล้วจะมีประโยชน์อย่างไรกับบุคคลคนนั้นบุคคลคนนั้นจะชื่อว่าปฏิบัติข้อปฏิบัติอันเป็นไปเพื่อการพ้นจากอบายทุกติวินิบาทนารกพระองค์จึงบัญญัติตัวสินห้าว่าภัยเวรห้าประการถ้าไม่ได้กระทําตรงนี้ให้ดี คนนั้นจะไปสู่นรกกัมเนเรชานหรือเปรตวิสัยวิบากอย่างเบาของผู้ทําปาณาติบาทย่อมเป็นไปเพื่ออายุสัน้นวิบากอย่างเบาของผู้ทําอธินนาทานคือลักขโมยย่อมเป็นไปเพื่อความเสื่อมแห่งโภคะวิบากอย่างเบาของผู้เป็นมนุษย์ที่ทํากาเมสุมิชาจารย่อมเป็นไปเพื่อการก่อเวรด้วยศัตรูวิบากอย่างเบาของผู้ที่โกหกมุสาวาดของผู้เป็นมนุษย์นะ่ะย่อมถูกกล่าวตู่ด้วยถ้อยคําที่ไม่จริงถูกเขาใส่ร้ายป้ายสีนะ่ะ วิบากอย่างเบาของผู้ดื่มสุราเมลัยของผู้เป็นมนุษย์ที่เบาวกว่าวิบากอย่างอื่นคือเป็นไปเพื่อวิปลาสนาความเป็นบาแต่ถ้ายัางหนักเหมือนกันหมดคือนรกกนมเนตรชานเปรวิสัยนั้นสินห้ามีประโยชน์เป็นปกติที่เราทั้งหลายควรจะกระทําให้ได้เป็นปกติเพราะถ้าใครทําไม่ได้เนี่ยอบายเป็นที่หวังได้นะทำยังไงจะไม่เกิดเป็นมนุษย์เหรอไม่แน่ไม่แน่ ถ้าโยมผิดศีลห้าแต่โยมทำสมาธิดีสังสมสุตตะได้ทำสมาธิพลนาบาัยได้และเป็นอริบุคคลได้ด้วยพระเจ้าตัดไว้กับพระนนบุคคลสิบจำพวกในโลกนะดังนั้นการทำสมาธิมีนิสงมากกว่ารักษาศีลเป็นพันเป็นหมื่นเท่ายมต้องฝึกทำสมาธิฝึกสังสมสุตตะคือได้ยินได้ฟังคำสอนพระตถาคตให้มากนะเดี๋ยวมันจะไปเกือ้อกูลการรักษาศีลให้บริสุทธิ์ได้เองเข้าใจไหมมันจะเกือ้อกูลกันไปเกือ้อกูลกันมา นะถ้าถ้าสินห้ายังบกพร่องถามว่าภาวนาได้ไหมได้โยมไม่ต้องรอนะเรากําหนดรู้ลมหายใจได้เนี่ยถ้าเรายังบกพร่องสินอยู่ยังหายใจอยู่ก็รู้ลมหายใจได้คือถ้าไปรอกันเดี๋ยวไม่ได้ทำไงมนุษย์เราเนี่ยจะเริ่มจากสินสมาธิปัญญาหรือปัญญาสินสมาธิก่อนก็ได้หรือสมถะกับวิปัสสนามักมีวงแปดเนี่ยเริ่มจากปัญญาก่อนนะสองข้อแรกเป็นปัญญา สามข้อกลางเป็นศีลสามข้อท้ายเป็นสมาธิส่วนมักแปดพอพูดย่อเหลือสามจะพูดศีลมาก่อนศีลส,สมาธิปัญญามักแปดพูดเหลือสองจะพูดสมถะคือสมาธิขึ้นก่อนแล้วตามด้วยวิปัสสนาคือปัญญาอะไรเริ่มก่อนก็ได้คนนี้ยังไม่พร้อมศีลทำปัญญาทำสมาธิไปเลยผู้เจ้าเรียกว่าให้เป็นผู้จับฉวยได้ไวในกุศลธรรมทั้งหลายแต่โดยปกติศีลเป็นพื้นฐานถ้ามนุษย์ปกติผู้เจ้าสอนจะสอนศีลก่อนตามด้วยสมาธิและปัญญา แต่ถ้าเขายังไม่พร้อมไม่เป็นไรสัมมากรรมตัดสินห้าสินห้าส,ส,สามข้อแรกอเอาแล้วอีกสองข้อไปไหนเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเอาสามข้อแรกก่อนดังนั้นใครสะดวกข้อไหนทําตรงนั้นก่อนเข้าใจไหมอ,อ่าอ่าฮะอืมอืมอ๋ออ๋ออ่าฮะอ่ะลดได้ได้เอการตีสุนัรคงไม่บา,บาปขนาดนั้น นะอ่าฮะกังวลไปเองไงคือไปคิดปรุงแต่งเองว่ามันเป็นบาปหนักทั้งที่ไม่หนักแต่พอไปคิดให้เป็นทุกข์ก็เลยได้ไปอบายเหมือนกันนะเพราะจิตเราไปสร้างทุกข์เองพ้นได้ใช่ใช่สินสมาธิปัญญาแก้กรรมได้ทุกชนิดนะ่ะพ้นจากกรรมได้หมดอ,มอ่าฮะในชีวิตประจำวันรักษาสินห้าครบแล้วทำไมต้องบวชด,ด้วยล่ะเป็นคนดีแล้วทำไมต้องบวชด,ด้วยตอนนี้รักษาสินห้าครบเนี่ย ยังฟุ้งซ่านอยู่ไหมถ้ายังไม่ทําสมาธิยังหลุดไปอบายได้นะเพราะยังฟุ้งซ่านอยู่จะมีปริพาชกคนหนึ่งนะที่เห็นคนรักษาศีลห้าแล้วไปเกิดในอบายนะผิดศีลห้าไปเกิดในสวรรค์เข้ามาถามผู้เจ้าว่าที่เขาเห็นเนี่ยจริงไหมผู้เจ้าไม่ตอบเขาเดินหลีกไปพรานนถามว่าพอรับฟังไดไหมผู้เจ้ารับฟังได้ไาไดทาไมจึงเป็นเช่นนั้นผู้เจ้าจึงตัดบุคคลสิบจําพวกในโลกบางคนทุศินแต่มีการสั่งสมสุตตานะ แทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นในธรรมตถาคตนั่งสมาธิคนนี้พ้นอบายได้นะทั้งที่ทุศินแต่บางคนสินดีแต่ไม่เคยฟังธรรมไม่เคยปฏิบัติธรรมไม่เคยทําสมาธิไปอบายได้นี่มันมีอีกนิดหนึ่งเหมือนกันนะดังนั้นสินห้าอย่างเดียวไม่ได้เป็นเครื่องประกันโสดาบันสินห้าต้องบวกกับโสตาปยังคสี่สองอันถึงจะเป็นโสดาบันเห็นไ,ไหมเช่นการทําสมาธิ รู้ได้ไงว่าถูกต้องก็ต้องเป็นคำตถาคตอย่างถ้าโยมนั่งสมาธิจะต้องทำอย่างไรพระองค์ให้เจริญอนาปานสติบอกพิสษุไปแล้วสู่ป่าสู่คนไม้สู่เรือนว่างก็ตามนั่งคูขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้ามีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออกเมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ว่าหายใจเข้ายาวหายใจออกยาวก็รู้ว่าหายใจออกยาวหายใจเข้าสั้นก็รู้ว่าหายใจเข้าสั้นหายใจออกสั้นก็รู้ว่าหายใจออกสั้นเห็นไหม รู้สึกลมที่ไหลเข้าไหลออกไหลเข้าไหลออกยาวรู้สั้นรู้นี่ไม่ต้องบังคับมันปล่อยเป็นธรรมชาติมีคําบริกรรมอะไรมะมไม่มีไม่มีอย่าไปเติมพู้เจ้าไม่เคยสอนเรื่องคําบริกรรมนี่เป็นประเด็นใหญ่อันหนึง่งเห็นนะ,ะทั้งชีวิตโยมจะไม่เคยเจอพระสูตรที่พู้เจ้าสอนอาสาลิบุตรนั่งท่องอันนี้คํานี้ไปนะไม่มนะีนี่อนาปานาสลนิล้วนเป็นอย่างนี้ดังนั้นเราทําหนังสือมาให้เนี่ยอนาปานาสิเนี่ยโยมทั้งชีวิตพู้เจ้าตัดแค่นี้32มสิบสองพระสูตร นะครบหมดแล้วโยมอยากเจริญอานาปานสติเดินตามนี้เป๊ะจบเลยนะทําสมาธิแค่นี้อาจาใจไหมนะถูกต้องนะเท่านี้ก็พอถูกต้องเห็นจิตของตัวเองแค่นั้นเองว่าจิตเนี่ยเคลื่อนไปไหนจิตไปรู้อะไรระบบการทํางานของธรรมชาตินี่เป็นอย่างไรนี่โสดาบันจะเห็นตรงนี้เฝ้าสังเกตตัวเองความเป็นตัวเองเนี่ยคืออะไรบ้างาจะรู้จักหมด โสดาบ,บันจะรู้จักขันธ์ทางรูปกายเราเวทนาคือสุขทุกเฉยเฉยสัญญาความจําได้หมายรู้สังขารความปรุงแต่งวิญญาณความรู้แจ้งจะรู้จักและจะรู้ว่าธรรมชาติ5้าตัวนี้ทํางานกันยังไงคือจะรู้ว่าวิญญาณเนี่ยจะวนอยู่ในขันธ์ทั้งสี่อย่างจิตเราเนี่ยอยู่กับรูปกายลมหายใจสักพักเดี๋ยวหลุดไปคิดอดีตหลุดไปคิดอนาคตหลุดไปรู้สึกสุขทุกจะวนอยู่แค่สี่ธาตุนี้นี่เป็นอาสาธานาญาญญาณของโสดาบ,บันเห็นนะเนี่ยเห็นตรงนี้ผู้ชา,าเห็นตรงนี้ และเมื่อเห็นตรงนี้แล้วประโยชน์จะได้อะไรจะถอนอุปทานจากขันธ์ทั้งห้าได้นี่แหละประโยชน์สูงสุดเขาจะเข้าถึงอมตะธรรมคือนิพพานได้ความไม่ตายการทําจิตให้นิ่งเป็นสมาธิจําเป็นต้องหลับตาไหมผู้เจ้าไม่ได้ไม่ได้บัญญัติเรื่องการหลับตาหรือลืมตาแต่บอกว่าการจเจริญสมาธินั้นจะทําให้กายไม่ลำบากตาไม่ลำบากการที่ตาลำบากคือการเปิดตากว้างตาจะแสบนะ แต่ตาไม่ลำบากผู้เจ้าปกติสอนอย่างไรให้พิสูจ์เป็นผู้มีปกติสายตาทอดลงตำ่ำยมมองต่ําตาจะสบายแค่นั้นเองแต่หลับตาก็ไม่ได้ผิดนะแต่มองต่ําก็สบายนะเดินได้ผู้เจ้าเจ้าบอกเลยว่าสถานที่ใดก็ตามที่เธอนั่งยืนเดินนั่งนอนแล้วเข้าชาญนหนึ่งสองสสี่สถานที่นั้นคือสถานที่อันเป็นทิพย์นะ นั่นแหละโยมอยากให้สถานที่บ้านของเราโรงงานของเราเป็นสถานที่อันเป็นทิพย์พาคนนั่งสมาธิที่นั้นคือที่อันเป็นทิพย์นะอ่าที่ที่ใครก็ตามไปนั่งเข้าสมาธิชาญหน 1, 2, 3, 4, นะึ่งสองสามสี่นาทีนั้นเห็นนะดังนั้นเดินก็เข้าชาญหนึ่งสองสามสี่ได้ยืนนอนนั่งได้หมดดังพระสูตรนี้นะมไม่มีสาระอะไร นั่งสมาธิเห็นดอกปัวสีทองมีประตูอยู่ข้างในหละไม่มีสาระเห็นได้จีปาถาโยมเอาอริสสีไปจับสิ่งที่เห็นนั้นเกิดไหมเกิดดับไปหรือยังดับไปแล้วเกิดดับไม่ใช่ของจริงนะดังนั้นโยมไปดูที่ฏฐิที่พระสูตรที่พระเจ้าบอกสิ่งสิ่งหนึ่งซึ่งบุคคลพึงรู้แจ้งมันไม่สามารถบอกได้ว่าสีสันวันณะอะไรยาวเล็กสั้นใหญ่ไม่มีมิติดังนั้นถ้าเป็นนิพพาน โยมไม่สามารถบอกอะไรได้มันเป็นสุญญาตาคือความว่างเหมือนอากาศเนี่ยจะบอกว่ามันยาวสั้นในอากาศมันสวยไม่สวยอากาศสวยไม่สวยเป็นไงมันบอกไม่ได้อย่างเนี้ยถ้าไม่มีคําบริกรรมมาหรอจะฟุง้งซ่านง่ายหรออ๋อก็สัจจะความจริงไม่งั้นเราจะเห็นสัจจะความจริงอย่างไรและเวลามีคําบริกรรมยังกับว่าเราไม่ฟุง้งอ่ะฟุ้งเหมือนกันนะยุคนที่เก่งที่สุดคือพระพุทธเจ้า ถ้าสิ่งนั้นดีผู้เจ้าบัญญัติไว้แล้วผู้เจ้าสัพพัญญูนั้นรู้เป็นพันๆหมื่นๆแสนๆปีแล้วสั่งห้ามใครบัญญัติอะไรทั้งสิ้นใครจะประเสริฐใครจะเป็นสัพพัญญูเท่าผู้เจ้านะไม่มีอย่างนั้นผู้เจ้าก็พูดผิดสิใช่ไหมถ้าบัญญัติใหม่ได้เราคัดง้างคาศาสดาได้เลยพระธถาคตพูดไม่จริงยุคนี้แต่งใหม่ได้ยุคพองดีนะทำใบกรรมดีเราขัดกับศาสดาตัวเองทันทีทั้งที่ผู้เจ้าห้ามแตะเลยเห็นนะเนี่ย ราะนั้นผู้เจ้าต้องมาอันดับหนึ่งอยมอาจารย์เราต้องมาอันดับรองใช่ไหมอ่าใช่ไม่ตัวช่วยต้องเป็นตัวช่วยจากพุทธวจนะจากคําตถาคตด,ด้วยกันเองเช่นเจริญนา,าณาปนสิแล้วแหมมันยังไม่ค่อยดีจะทํำยังไงผู้เจ้าบอกทําที่เกื้อกูลต่อการเจริญนา,าณาปนสิเช่นอย่าคุยมากอย่านอนมากอย่าคลุกคลีกันมากเป็นผู้มีอาหารน้อยนะสังสมสุดตะให้มาก คืออยากกินมากกินพอดีการกินพอดีเป็นอย่างไรผู้เจ้าสอนอีกนะลงรละเอียดอีกนี่ตัวช่วยเป็นผู้มีปกติมีท้องอันพร่องอยู่เล็กน้อยอ่าเห็นนะบอกละเอียดละออยิบเลยอยู่ที่โยมเนี่ยรู้พระสูตรผู้เจ้าเยอะไหมถ้าโยมรู้เยอะโยมจะมีตัวช่วยเยอะเข้าใจไหมอ่าลูกประคำอ่าคนจีนใช้ลูกประคำช่วยมันจะ มันจะหลุดออกจากกายวาจาจิตผู้เจ้าไม่เคยอาศัยอุปกรณ์อะไรนอกกายวาจาจิตเลยใช่ไหมมันจะเป็นกัรยานวัตรใหม่ที่คนรุ่นหลังไปบัญญัติขึ้นคือมหายานเขาไม่ได้ใช้พุทธวจนะไงเขาถือคําสาวกซึ่งคําสาวกผู้เจ้าตัดไปแล้วว่าสุดตันตะเหล่าใดที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่จะเป็นคําร้อยกรองประเภทกาบกรนมีอักษรสลัดสลวยมีพยัญชนะอันวิจ,จิตเป็นเรื่องนอกแนวเป็นคํากล่าวของสาวก เมื่อมีผู้นำสุดตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอจักไม่ฟังด้วยดีไม่เงี่ยหูฟังไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและจักไม่สําคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเร,าเรียนยาไปฟังอย่าไปเรียนอย่าไปศึกษาพระองค์กําชับไ้เลยเห็นนะเราจะได้กัลยาณวัตรใหม่ๆเข้าไปทําไมเขาไม่จเจริญอานาปานสีอย่างพระตถาคตบอกต้องฝึกไงต้องฝึกเพราะฉนั้นถ้าสมมุติว่าโยมไปกราบพระพุทธเจา้า แล้วผู้เจ้าบอกว่าถ้าเธอจเจรนานาปาลูกประคำได้ไหมคะยมไปแย้งผู้เจ้าใช่ไหมมันไม่ใช่ฐานะนะใช่ไหมอ่าอย่างเนี้ยนั่นแหละสิ่งที่ส่งผลจริงๆคือกรรมทางกายวาจาจิตของเราที่ได้ทําไม่ใช่ตัวช่วยตรงนั้นนี่คือความเข้าใจผิดใช่นะมันทําให้เราเกิดความเข้าใจผิดไข้เขวไปจากหลักกรรมที่าศาสดาบัญญัติทันทีเลยเนหะ็นไหมดังนั้นเวลาใครบัญญัติอะไรขึ้นใหม่มันจะขัดหลักการของผู้เจ้าหมดไงนะ นี่เยมีผลดีบ้างไหมผลผลเสียเนี่ยมหาศาลคือมันจะทำให้ศาสนาเสื่อมนะเหตุแห่งศาสนาเสื่อมจะมีสี่อย่างหนึ่งจดจำบทพันธะกันมาผิดความหมายผิดอธิบายผิดนี่เลยและถ่ายทอดกันผิดในข้อที่สามส่วนข้อที่สองเนี่ยภิกษุว่ายากสอนยากส่วนข้อที่สี่เนี่ยภิกษุที่บวทนานเนี่ยนำผิดอ่าเป็นเทระผู้ใหญ่แล้วนำพาไปผิด นี่คือมูลเหตุของศาสนาเสื่อมเพราะนั้นแต่ละคนจะขอเติมนิดไม่ได้เหรอมันนิดนึงนะทุกคนขออย่างละนิดทั้งนั้นนะโยมสองพันกว่าปีอโยมเป็นร้อยความเห็นญี่ปุ่นสองร้อยกว่านิกายจีนก็ไม่รู้กี่นิกายเต้แมปหมดเลยเห็นนะนี่แหละมันจึงเกิดสายเกิดนิดกายเวลายมงคุยธรรมะก,กันเธอสายไหนฉันสายนี้เธออันนี้งงไปหมดเห็นนะก็ขอคนละนิดทั้งนั้นน่ะเนี่ยไอพ่อตรงนี้แหละเออดังว่าเราต้องยอมผู้เจ้าคนเดียวไง ว่าพราะองค์เนี่ยคือสัพพัญญ์อืูได้ได้จริงๆแล้วเนี่ยเราทําได้การที่จิตฟุงฟ้งซ่านฟุ้งซ่านเนี่ยมันดีแล้วเพราะอะไรเพราะเราจะได้เห็นสัพจจากความจริงเดิมนะจิตผู้เจ้าก็ฟุ้งเหมือนกันเราไปนั่งลาคาญแต่ผู้เจ้าบัญญัติออกมาได้ตรงเยอะเวลาฟุง้งฟุ้งไปในอะไรพราะพระองค์บัญญัติเลยมันจะหลุดไปในรูปเวทนาสัญญาสังขารบัญญัติออกมามันจะวนไปในสี่ขันเห็นไหมท่านใช้ปัญญา และขณะที่จิตมันฟุ้งเนี่ยผู้เจ้าบัญญัติอะไรได้พระองค์บอกว่าจิตไม่เที่ยงมันจะแปรเปลี่ยนตลอดเห็นนะเพระองค์จึงบัญญัติว่าจิตดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืนเห็นไหมเป็นมุมปัญญาทั้งนั้นแล้วเวลามันเคลื่อนไปเนี่ยนะมันจะมีสิ่งหนึ่งดับสิ่งหนึ่งเกิดนะเวลายมดึงกลับมาสิ่งหนึ่งดับสิ่งหนึ่งเกิดนั่นนะพระองค์บอกว่าคนนั้นจะกําหนดรู้การเกิดดับรูปนามได้เห็นนะใช่แล้วมันฟุ้งไปในอะไรแล้วรีบลักความเพลินเอากลับมา ตั้งไว้ซึ่งกายยคตาสติลมหายใจคือลมหายใจเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งหลักๆเนี่ยผู้เจ้าใช้กายยคตาสติลมก็เป็นกายเป็นกายยคตาสติรู้ตามการเคลื่อนไหวรีบดเดินยกกลมก็เป็นกายยคตาสติพิณาความไม่งามของกายก็เป็นกายยคตาสตินี่มียอะถูกต้องถูกต้องแค่นะั้นไม่ไม่ต้องวางไปได้เลยนะแล้วไม่ต้องมีคําพูดอะไร แล้วไม่ต้องไปยกย่องย่างอะไรนี่ผู้เจ้าไม่เคยใช่เดินปกตินะ,ะเดินปกติธรรมดานี่ได้หมดนะไม่ต้องไม่ต้องนั่นมานั่งคิดกันเองทีหลังนะ,ะผู้เจ้าบัญญัติการก้าวไปถอยกลับเหลียวดูแลดูคู่แขนเยียดแขนหยิบบัตรจีวรสังกติดื่มเคี้ยวลิ้มการหลับการตื่นการนั่งการนอนการพูดการนิ่งรู้ตัวหมดนะอิริยาบถปกตินะอื ถูกต้องการที่ทําสมาธิเพื่อไม่ให้จิตมันสอดสายไปที่โน่นที่นี่เนี่ยเป็นกองกุศลอย่างยิ่งผู้เจ้าบอกว่ากุศลาสีกองกุศลที่แท้จริงคืออะไรคือสติปัฏฐานสี่ผู้ใดกล่าวอย่างนี้ชื่อว่ากล่าวตรงตามที่เราเกล่าวไม่เป็นการกล่าวถูกเราได้คําไม่จริงนะเนี่ยคือพุทธิกล่าวอยู่โดยถูกต้องกุศลาสีคือสติปัฏฐานสี่กองกุศลที่แท้จริงดังนั้นสติปัฏฐานสี่เนี่ยนะพระองค์อธิบายด้วยไรด้วยอานาปานสติ ดังนั้นการที่โยมมารู้ลมใจใจเขาออกคือสุดยอดกองกุศลแล้วหลุดพ้นได้นะไม่ต้องไปวิ่งหากุศลอะไรมากกว่านี้ีกแล้วถูกต้องนะอ่าใช่เรียกว่าสมถะหรือสงบหรือสำรวมอนะินทรีย์น่ะแต่ขณะเดียวกันเวลาจิตเคลื่อนปั๊บโยมต้องเห็นการเคลื่อนเนี่ยจะทำให้เกิดปัญญาเห็นว่าจิตเกิดดับนะดังนั้นถ้าโยมเป็นสมถะเฉย นะจะไม่บรรลุเป็นอริบุคคลสมถะต้องบวกวิปัสนาคือเห็นเกิดดับนะถ้ายมทําสมาธิอย่างเดียวผู้เจ้าบอกเธอจะไปเกิดเป็นเทวดาแต่เป็นเทวดาที่เป็นปุถุชนตายแล้วไม่พ้นนรกแต่ถ้ายมทําสมาธิบวกเห็นเกิดดับเธอจะไปเกิดเป็นเทวดาที่เป็นอริบุคคลและจะปรินิพพานในภพนั้นม,มีอธิบายไว้หมดเลยนั่นถูกต้องดังนั้นเวลาจิตยมฟุ้งซ่านนั่นแหละเกิดดับมันเห็นแล้วคือปัญญาเลย ต้องเข้าไปเห็นโอ้มันไม่เที่ยงเนื้อมันแปรเปลี่ยนมันเกิดมันดับโอ้สุดยอดเลยอยู่กับการเดินถูกต้องใช่ได้รู้การเคลื่อนไหวรีบทนะทุกขณะหมุนแขนใช่ถูกต้องสมาธิการภาวนาเป็นการกระทำในใจใจอยู่กับกาย จะอยู่ถ้ายืนเดินนั่งนอนได้หมดขอให้ใจอยู่ตรงนี้ใช่กายคกตาสติผู้เจ้าเปรียบเหมือนเสาเขื่อนเสาหลักของจิตเอาจิตมาอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลักคือกายนะอืเห็นไหมพอยมรู้คำศาสดา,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 าเนี่ยเรื่องการภาวนาง,ง่ายนะผู้เจ้าสอนเนี่ยง่ายพื้นๆเลยไม่มีอะไรยุ่งยากมากนะอ,อย่างว่าไงนะาการหลุดพ้นต้องอาศัยปัญ,ญญาไหม ใช้อาศัยทั้งศีลสมาธิปัญญานะใช่หลุดพ้นได้ไ,ญญได้ได้เพราะขณะที่มีสมาธิศีลครบบริบูรณ์ในตัวถ้ามีปัญญาอย่างเดียวเป็นปัญญาที่เห็นอริสัตสีไหมถ้าใช่หลุดพ้นได้เพราะขณะที่เขาเห็นอริยสัต์คือการเกิดการดับชื่อว่าตรงนั้นเป็นสัมมาสมาธิแล้วเข้าใจไหมสมาธิจึงแฝงอยู่ในปัญญาด้วย ดังนั้นขณะที่ใครก็ตามเห็นจิตของตนเองเนี่ยมีการเกิดดับแปลเปลี่ยนเนี่ยตรงนั้นผู้เจ้าเรียกสัมมาสมาธิอันเป็นอริยะนะอปัญญาปัญญาทําให้หลุดพ้นขณะที่มีปัญญามรทุกองเนี่ยเกิดขึ้นพร้อมกันตรงนั้นนะดังนั้นเนี่ยมันไม่ได้อาศัยมรรคใดมรรคหนึ่งมันเกิดขึ้นพร้อมกันขณะจิตเดียวเช่นโยมคอยทิ้งอกุศล คูญาบอกขณะนั้นเธอได้สมาธิฏฐิด้วยความเห็นถูกและที่มาทิ้งอกุศลได้สองมรรคสองตัวแล้วความเพียรที่เธอมาทิ้งอกุศลเป็นสัมมาวายามะได้อีกตัวแล้วสติที่มาคอยแยกแยะว่าอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศลเป็นสัมมาสติและความตั้งใจมั่นที่ตั้งลงที่จิตเพื่อคอยสังเกตกุศลอกุศลเป็นสัมมาสมาธิมรรคถูกกระทําขึ้นมาห้าองค์พร้อมกันเลยเห็นไหมนี่คือแง่มุมน